สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART ประโยชน์ของอะโวคาโด วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ ประโยชน์หรือ เก้า ประโยชน์ที่เป็นประโยชน์ที่ดีสำหรับอะโวคาโดที่ดีต่อสุขภาพ อะโวคาโดถึงแม้ว่าดูชื่อแล้วมันไม่ใช่ผลไม้แบบเมืองไทยอย่างแน่นอน แล้วก็พบว่ามีราคาที่สูงกว่าผลไม้ไทยทั่วไป แต่หากดูที่สรรพคุณแล้วก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามันคุ้มค่าและคุ้มราคาในทุกบาททุกสตางค์เลยจริงๆ วันนี้ก็เลยจะมาเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอะโวคาโดมีลักษณะอย่างไรนั่นเอง โดยลักษณะของผลไม้ที่ชื่ออะโวคาโดนั้นจะมีผิวที่มีลักษณะขรุขระเปลือกหนาสีเขียวเข้ม เมื่อสุกจัดก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงหรือสีดำ เนื้ออะโวคาโดนั้นจะมีลักษณะเป็นครีมอ่อนนุ่ม มีรสชาติคล้ายเนย โดยในสารอาหารของอะโวคาโดเนี่ยมีประโยชน์ต่อสุขภาพ แล้วก็ยังอุดมไปด้วยวิตามินและเกลือแร่ต่างๆ เช่น วิตามิน อี บำรุงผิวพรรณ ลดไขมันอุดตันในเส้นเลือด สารต้านอนุมูลอิสระ ชะลอความชราภาพ ลดความเสี่ยงของโรคมะเร็ง โพแทสเซียม ลดความดันโลหิต โฟเลต ลดความดันโลหิต วิตามิน เอ บำรุงสายตา วิตามิน บี แก้อาการเหน็บชา วิตามิน ซี ป้องกันโรคหวัด บำรุงฟัน กรดไขมันดีชนิดไม่อิ่มตัวซึ่งเป็นชนิดเดียวกันกับน้ำมันมะกอกเนี่ยยังช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด และป้องกันโรคหัวใจได้อีกด้วย สารแคโรทีนอยด์ต่างๆถึง สิบเอ็ด ชนิด โดยมากก็จะพบบริเวณที่เป็นเนื้อสีเขียวเข้มที่ติดกับใต้เปลือกเป็นต้นนั่นเอง ซึ่งตัวอะโวคาโดเนี่ยก็เห็นสรรพคุณแล้วก็ต้องซื้อมารับประทานกันดูเลยทีเดียวครับ หรือจะนำมาแปลเป็นลักษณะของอาหารต่างๆ ก็อาจจะช่วยเพิ่มรสชาติให้อร่อยยิ่งขึ้นได้ทีเดียว แล้วเวลาเราจะรับประทานอะโวคาโดหรืออะโวคาโดเนี่ยเราจะปอกอย่างไรเพื่อให้ได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์มากที่สุด ขั้นแรกนะครับ ก็คือนำผลอะโวคาโดมาแล้วผ่าครึ่ง โดยใช้มีดกดตามแนวยาว จนมีดติดเมล็ด แล้วค่อยๆดันมีดออกไปรอบๆ สอง ใช้มือบิดอะโวคาโดให้เนื้อหลุดออกจากกัน สาม ใช้มีดสับบนเมล็ดเบาๆ ให้มีดติดเมล็ด แล้วบิดมีดให้เมล็ดหลุดติดมีดออกมา สี่ ผ่าครึ่งเนื้ออะโวคาโด อีกครั้งหนึ่งนะครับ ห้า ใช้มีดดึงเปลือกอะโวคาโดออกมาแทนการใช้ช้อนขูด เก็บอะโวคาโดได้อย่างไรไม่ให้ดำ อะโวคาโดก็เหมือนกับผลไม้หลายๆชนิดที่ถึงแม้จะเก็บไว้ในตู้เย็นก็อาจจะให้สีและเนื้อที่เปลี่ยนไปเป็นสีน้ำตาล และเนื้อผลไม้ก็จะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันด้วยที่เกิดจากสารประกอบที่อยู่ในอะโวคาโดที่เรียกว่า ฟีนอลเจอกับอากาศจนเป็นสารประกอบที่มีชื่อว่าควีโนน ซึ่งเมื่อควีโนนเนี่ยจับตัวกันเป็นโพลิเมอร์ที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่ขึ้นแล้ว ก็จะเกิดเป็นเม็ดที่เรียกว่าเมลานินนั่นเองนะครับ ตัวออกซิเดชันที่ทำให้เกิดฟีนอลแล้วก็อากาศเนี่ยก็เกิดเป็นควีโนนและเมลานิน วิธีการเก็บอะโวคาโดไม่ให้เปลี่ยนเป็นสีคล้ำเราจะทำได้อย่างไรกันครับ หนึ่งก็คือการบีบมะนาวลงไปเคลือบบนเนื้ออะโวคาโดให้ทั่ว สอง ก็คือนำไปใส่กล่องหรือถุงเก็บสุญญากาศแล้วก็แช่ตู้เย็น ซึ่งข้อควรระวังในการทานอะโวคาโดเนี่ยก็คืออย่ารับประทาน เกินวันละหนึ่งลูก เพราะเป็นอาหารที่ให้พลังงานสูง หลายคนนะครับก็เลือกรับประทานอะโวคาโดในช่วงที่ต้องการการควบคุมน้ำหนัก และต้องลองรับประทานดูบ้าง ก็ดีจะดีนะครับ แต่อย่ารับประทานมากเกินไป เพราะนอกจากอะโวคาโดเนี่ยจะให้พลังงานสูงแล้ว ราคาก็สูงตามไปด้วยอีกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันอีกทีดีกว่าว่าประโยชน์หรืออะโวคาโดเนี่ยมันมีสารอะไรที่ดีต่อร่างกาย ทำไมราคามันสูงจังนะครับ ใครรับประทานอะโวคาโดอันแรกเลยก็คือมันมีวิตามิน อี การที่มีวิตามิน อี เนี่ยก็จะเป็นการบำรุงผิวพรรณ ลดไขมันอุดตันในเส้นเลือดได้ สารต้านอนุมูลอิสระเป็นตัวชะลอความชราภาพ ลดความเสี่ยงของการเป็นโรคมะเร็ง โพแทสเซียมก็ลดความดันโลหิตนะครับ โฟเลตเป็นตัวช่วยลดความดันโลหิตเช่นเดียวกัน วิตามิน เอ บำรุงสายตา วิตามิน บี แก้อาการเหน็บชา วิตามิน ซี ป้องกันโรคหวัด บำรุงฟันได้ด้วยนะครับ แล้วก็กรดไขมันดีชนิดไม่อิ่มตัว ซึ่งเป็นชนิดเดียวกันกับน้ำมันมะกอกก็ช่วยในการลดคอเลสเตอรอลในเลือด และก็ป้องกันโรคหัวใจได้อีกด้วย สารแคโรทีนอยด์ต่างๆถึง สิบเอ็ด ชนิด โดยจะพบมากบริเวณเนื้อเนี่ยก็จะมีสีเขียวเข้มที่ติดกับใต้เปลือกเลยทีเดียวนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวอะโวคาโดเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีความน่าสนใจในการที่จะนำมารับประทานเพื่อเพิ่มวิตามินต่างๆ แล้วก็คุณค่าต่างๆ ที่มีส่วนสำคัญในการที่จะช่วยให้เราได้รับสารอาหารที่ดีนั่นเอง วันนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ อะโวคาโดประโยชน์ที่ไม่ควรมองข้าม ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART สะกดง่ายๆนะครับ V Z M A R T สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ